อันนี้แหเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อพ่อปอมเพิ่นเฮ็ดเองก็เป็นนี่พี่น้องบ่แม่นเก่งแต่กินเหล้าดิ
เออ
<laughs> จังไดมาจังไดพี่น้องเพิ่นเบิ่งนำกันเอา หาลางคนเพิ่นก็บ่เคยเห็นบ่เคยเห็นเด้ แล้วบ่ละสารแหครับผม
มัม
ป๊าด
ของแม่นิดเด้อ
ยกกันล่ะพ่อปอม
ขอบคุณหลายๆเด้อครับของแม่นิดเด้อครับ
เพิ่นหัวตะแปลงเพิ่นหัวตะแปลงเด้อพี่น้อง
นี่รถ กิน เด้อ
นะ
นี่เลย ว่าน้องโต้งยังเงียบแม่น้องโต้ง
เฮ็ดเอาอีหลีตัวนี้แหม พ่อปอมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้
นี่กับผมเลยนี่ครับผมบัดเมื่อ
พ่อสางตะไคร้ความไก่บ่
<laughs> ก็ได้ผมว่าเห็นว่าสันหวิงสิปะนะ
เออ
สันหวิงที่สันแหมาตรง
วิ่งมาดิ
สัน มันบ่ทันเนี่ยเป็นแหเป็นหวิง
โอ้มันน้อยอยู่
น้อยอยู่
อันนี้แหเด้อพี่น้องเด้อ เขาเอิ้นได้เบอร์ใดนี่พ่อปอม
ผมใส่เบอร์6เด้
เบอร์6นี่เด้อพ่อปอมเพิ่นเฮ็ดเองก็เป็นนี่พี่น้องบ่แม่นเก่งแต่กินเหล้าดิ
เดี๋ยวนี้มัน ผมหัวตะเริ่มออกจากจอม
ออกจากจอม
ถ้าผู้เฮ็ดบ่เป็นนี่สิออกบ่เป็นเลยดิ คือจอมนี่ผมสิถิ่มมาประมาณ6ตา
6ตา
พอ6ตาแล้วผมจะเอาแขทุกตาเลยบัด
จอมนี่6 ตา
พอเอาแขปุ๊บนี่พอเอาแขแล้ว ตามันสิขยายดิ ถ้าเฮาบ่เอาแขนี่ เบิ่งซะไส ออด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 ไปซ้ำนี่ซ้ำรถมันก็ตึกบอกได้บัดนี่
นั่นมีเทคนิคอีกเด้พี่น้อง
มันต้องมีสอง มันต้องมีแขเลย
เอาเบิ่งเอาใส่กันนะพ่อปอมใส่จังได๋ไปจังไดมาจังไดพี่น้องเพิ่นเบิ่งนำกันเอา หาลางคนเพิ่นก็บ่เคยเห็นบ่เคยเห็นเด้
บ่แล้ว นี่ เบิ่งผมนับเบิ่งกันเด้อว่าเทียบผมหลงแข
มีลงอีก
หาตาเขาสิตกแขพอดี
ตาตกเฉียว่าติ นี่คือได้หาแล้ว
เดี๋ยวนี้เอาแล้วดิ
เอาหลอนบ่
ผู้ลางคนสิสารแบบนี้ที่สารแห
สั่นเป็นผู้ลางคนติ อ๋อี่
น เขาสิเรียกว่าสารเกี่ยวเก้า
สารเกี่ยวเก้าบ่ดิ
สารแบบนี้นี่สารแม่นเฮ็ดจังไดก็บ่สูตรบ่เหาะ นี่นั่นเด็กเขาแต่ผม มันซ่าผมสิคร้านวนดู
เป็นได้บัดนี้
ผมผัดสารเกี่ยวก้อยนี่
เกี่ยวก้อยพะนะพี่น้อง
เกี่ยวก้อยนี่ผมนี่ตักลงลาง
เอา
ตักลงลางเขาดึงออกมา
โอ้
นั่นมันก็เป็นตา
เป็นตาคือกันพี่น้อง
สองนี่เกี่ยวจังซี่ เกี่ยวแล้วเขาก็ตักกระตัวทึง
ถ้าก็ตัวเทิงพะนะพี่น้อง
จิ้มลงมานี่อีก
อุ้ยต้องมานั่งเบิ่งคักๆเด้อพี่น้องเด้อแต่ผมก็งงแล้วเด้นี่
สาม
กาว่าสิอยู่ปลาดุกบ่กันนี่
สี่อยู่ คือ ผมเบิ่งแล้วผมมาเสียแหหาเส้นมันบ่ได้
เป็นหก
มันเป็นแห4 เส้น5
โอ้สีเส้นหาปลาซอยโกโก้ตัวนี้
บ้าซอยโกโก้ได้แหไปมันเป็นแหปลายสอง
ไม่กินปลาซอยนั่น
นี่ มันนี่เป็นปลายสอง มันสิซ้ำนี่ละ ปลายมันสิอยู่นี่ เอาสิ สานไปเรื่อยๆจังซี่ละ เงาแรงผมก็สานไปสานมาก็เบิ่งมวย
เออ อันเทียกะเต็ก
มันเทียกันมือได้เมาเราบ่กล้าสานเด้อเนี่ย
<laughs> สารว่าได้ดิหลงตาดิ
หลงแข
หลงเฉียดิ
นี่มาหอดแขพอดีครับพี่น้อง
นั่น
ตกแล้วนี่ นี่ตกแขแล้วนี่เขาต้องเอาเสือนดิ
กะว่าจักมือสิได้เป็นรูปเป็นร่างได้สู้ได้หยังนี่
ถ้าเฉียวอีหลีติ บ่เกิน15 มื้อ
โอ้ย เงินพันได้ตัวนี้ซะมันเจ็ดขายนี่
ได้ดิ
อ๋อ
นี่ถ้าแขเขาสิตักสองเทีย
นั่นพี่น้องผมบ่แม่นว่าตะวานเปลี่ยนซื่อเด้พี่น้อง ผมอันนี้ผมก็หัวตะหูจักเลยว่าเพิ่นเฮ็ดเป็น
<laughs> นี่ดิที่ตายแขมันเห็นมั้ย มันที่หอยมันตอดอยู่ดากนี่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 
อ๋อ ไปวันตอนเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ นี่
เอา
นี่มันจะเป็นวงกลมอยู่สิล่ะ
เดี๋ยวให้พ่อปอมเฮ็ดให้มันแล้วเดี๋ยวมือแล้วเดี๋ยวสิให้พี่น้องไปว่านให้พี่น้องเบิ่ง
ว้ายบ้านถึงรถแล้วครับ
ต้องหมันแน่นอน
แน่นอนเลย
บ่คือแหสื่อเด้พี่น้อง
เขาสานเอานี่ละเพราะว่ายามเขาว่างเขาก็ได้สาน
ครับ เอานี่ล่ะพี่น้องเบิ่งเด้อครับ แล้วบ่ละสารแหครับผม
เดี๋ยวผมพูดให้ข้าตำหุ่งอยู่
<laughs> หิวเขาพี่ปอมพี่น้อง
เปีย สานแหแล้วเขาก็สิกินข้าวเที่ยงตัวนี่ไอ้แจ็คนี่เนี่ย
ห้วยใส่ไปอันนี้ไหมเอาตัวลองเบิ่งบ่
เอาตัวพวกเอาไหนเนาะ
มีผู้ฝากมาให้ได้นี่
โอ้
เปิดเบิ่งกันนะพ่อบอมอีหยังนี่
มัม
ปาโถ
โอ้ปลาแดกบองปลาแดกบองปลาแดกบองแม่นิดเด้อขอบคุณหลายๆเด้อครับของแม่นิดเด้อครับนี่
ยกกันนะพ่อบอม ของแม่ผมพี่น้องเพิ่นเข็ดมาฝากพ่อปอม
ครับ เห็ดปลาแดกแซ่บแซ่บ
นี่อันนี้ยกขึ้นกันนะพ่อปอม
พูดอ่ะ สองปุกเยอะๆเลย
เพิ่นหัวตะแปลงเพิ่นหัวตะแปลงเลยพี่น้อง
ครับนี่ล่ะฝีมือคักบ่เกินแม่นิดเด้อครับ
นี่ของแสบของแถบเปิดเบิ่งกันนะพ่อปอมซิเบิ่งกันนะเป็นแน่ไปเดี๋ยวนี้
ห่วย
หัวตะแปลงของบ้านนี่ดิ มึงดู
ป๊อด ก็เป็นตัวนั้นนี่ไหม โอ้ยแสบมาเลย
นัวปะ
นัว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 
เอานี่
ขอจะตัวนี่เด้อ
เนี่ย
เมียเอ้ย
ปลาร่วมเลยพ่อนี่
บ่เป็นหยัง
ทุกชนิดเลย
อุ้ย
อุ้ยเสียดาย เสียรถ
พอก่อน
พอกัน ป่วนเดี๋ยวเพื่อน
เลี้ยงหอดส่วน
นี่เก็บไปเก็บไว้พี่น้องที่เขาไปอยู่น้ำ
หนีแล้วนี่ก็ได้ <laughs> เอาเรามันกินนะนะ
ใช่ล่ะ
เราแมงวันกินนะ
เออเนาะให้แมงวันกินเนาะ
ใส่ถ้วยไว้นี่มันตอมไปตอมมามันเมาก็สิหนีไปนี่มันตัวเนาะ อ่ะ วันนี้เขาสิ ตำหูแล้วก็ปรุงเนื้อบาน
สีเป็นยังไงรสชาติ
โอ้ย
พอดีป่ะ
อย่างตัวนั้นแซ่บแล้วเนาะ
เพิ่นบอกว่าอีก6 มื้อได้จังกินพอปอม
มันอยู่อะไรดอกกันมาฮอดปานนี้เหรอ
เนาะ
แม่นครับ
แต่ในหอดมองแล้วเนาะ
ฮอดมองแล้วเอาเลย
ผักเน่ายังไงขึ้นน้ำดีเลยว่ะ
แม่น อ่ะ นี่คือตำบักหุ่ง
ใส่ปูดองน้ำติ
จะบ่เข้มติ บ่แดกลงแล้ว กินกับบ่เลย
หรือว่าซ้ำพี่กับน้องติ
เออ เอา ปลาต้องขกเนี่ยเด้ หุงต้นหนึ่งก็ใส่หมดต้นนี้
ของแท้เนาะ
มันจะเต้นหลอกพี่น้อง
มันเฮาสิบ่ได้เติมน้ำปลาร้าติหรือจังได
ยังว่านี่แหล้ว
มันพอดีแล้ว
ยังว่าเที่ยงอยู่
เพราะว่าเฮาเพิ่มน้ำได้บ่
โอ้ยท่านนี่ใส่หอดน้องโชคคนไหม
น้องโชคอยู่ไสนี่น้องโชคอยู่นี่
เด้ บ่น้องโชคนึงอีกเด้อน้องโชคสองนี่
เอาน้องโชค
มา
โอ้ย
ตอนที่แจ็คไปแล้วพอก่อน
ไปแล้วพอก่อน โอ้ยพี่น้องไอ้แมงวันไหม บ้านพี่น้องมีบ่น้อยแมงวันนี่เนาะ
เอาไปเลี้ยงซอยกันเลยเด้อ
เอาไปเพียไปบ้านน้ำกันได้ไหม
ง่ายหมดเว้ย
เฮ้ย
กินหอดบักหุ่งผมมาเลยแม่ป้า เคยว่าคนมากินแล้วเนาะ
เนี่ย
เอ้า
เป็นได้เดี๋ยวนี้
สิซิมแล้ว
ซิมถือนั่นนี่กินเขาหิวเขาเร็วนี่
อยู่บ่
หิวแล้วเนาะ กินเขาตั้งเมื่อก่อนนี่ไหม
ตอนหุงคาศอกนี่เว้ย
นั่นละจังคัก
มันจะบ่เฮ็ดปากยาวเก่าที่ผู้ซิมก็ได้
ตำเป็นหน่วยรถ เป็นยังไงครับซัดไส้ จังวะ อันเดียวบ่รู้รส
มันก็เสียบแล้ววะ
เอาเสียบเราก็หากินได้ไหม ไปความห้อง เบยนี่มีหอยพร้อมได้มีพี่น้อง หอยปังเรือตัวนี้ อันนี้ปลา
ยังอยู่ดิ
กินให้มันเหลือเด้อ
เป็นบุญบวชไปตำหุ่งหลายท่าน เอา นี่
โอ้ขวดแน่ขวดแน่ เนี่ยมันต้องอึกถึงอึกถึงใจ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยบาทนี่
ฮะ กินซอยกันเด้อตี
กินซอยกันเด้อ
เอากินข้าวพี่น้องบัด
มาเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนจ้า
กองเขาก็กินแต่ผู้เดียวเนาะ
นี่สวัสดีน้องโฮตัวนี้ไหม สวัสดีครับมาครับนี่
เอาสวัสดีด้วยว่าไง
ตอน กลางเว้นเนื้อมื้อนี้กลางเว้นกินตามสมมันสิละ เด้อเนี่ยนี่ลาก็ได้ ใจ ตำคุงเด้อ หรือว่าทุกคนเหรอครับ
อันนี้คันจองไหมนี่
<laughs>
ก้านจองบ่
การจอง
การจวง
โอ้หอยก็มีพอปอม
นี่ละ
หอยปังไหม
ฟาร์มพอสุกเด่น ฟาร์มพอสุกมีหอดหอยหอดหนูเด้
เป็นไงพ่อใหญ่อันไอ้ปูดองเพิ่นแซ่บบ่เพิ่นว่าแซ่บแซ่บดิ
บ่ทันได้กินอยู่ใส่ตำคุงแล้ว
อืม
เด้ ครับ
ผมว่ามันดี
พอหน่อยขึ้นเมื่อวานเข้าไปเนาะพอหน่อยไหม
ก็ไปพออ้วนว่านให้พอปอม
แม่นบ่
เนี่ย
แล้วก็มาวานตะเกียบด้วยล่ะ
เออนี่หอยปังครับพี่น้อง
หายหนู
อืม นัวดีขนาด
นี่
หาอะไร
กินคำน้อยหลาย
อืม
ตำหุงก็ได้ตำสดได้ครับอัน
อืม
อืม กินผักกันจ่องไป
ต้นยุสาเฮาแม่นบ่
อืม กำลังแผ่
อืมกล้องแพ้ดิแม่
มันบ่มีปีบมันเลยแผ่ได้
อืมยัง
ว่าสิเอาปีบมาเลี้ยงอยู่
แต่กี้ขึ้นมาเราสิงามบ่ได้ปีบยำลงเบิด
ไก่จุดนี้หมดกัน
อืมปูมา
นี่ปูครับพี่น้อง ปูดอง
อืม ป้าตัว
โอ้ดองก็บ่ออก
นี่แหละจังคัก อืม
อยู่เทิงปาก ผักเกษตรก็ได้ มันกำลังเป็นหน่วยกำลังออกดอกออก
ผมบ่ได้ ปั้นน้านี่ปูบักหลายเด้อยู่นาเขาตายบักหลายรถ
เป็นหยัง
มันถือรถ
อืม แต่แม่นพี่สุดใจอยู่นี่ ย่างเก็บปูได้เพิ่น นักเก็บไหม
อืม นี่
นี่
ขึ้นไปโทรหาอยู่ก็เลย หาเพิ่นพักผ่อนบ่
พักผ่อนปวดพุ่นแล้วเดี๋ยวนี้เพิ่นไปอยู่พุ่น
อืม
ขาวขาเพิ่นขาวขึ้นนี่พี่น้อง เพิ่นบ่ได้ไปหากวากให้หนู
พี่ดำเด้
บ่ดำจังได๋ย่างอยู่เบิดมือไหม
ถึงดำก็ดำสะอาดนี่แหละ
อืม
โอ้ยตึกแหมกันว่ามันโตมันกิน ถึงแดดถึงลมมาหลายแดดก็แดดคักโคตรมันหันก็ได้
วิ
ใจ <laughs> มึน
แดดเดือนสี่เดือนห้า
เดี๋ยวถ้าดีเนาะพ่อปอม
ครับ นี่ครับ
แต่ว่ามื้อนี้กับมื้อนี้เอาคักเลยมันลมก็บ่แห้งคือวานวานลมแห้งแห้ง
แต่ว่าบ่มีเรียกฝนมื้อนี้
เอามื้อวานคือว่าอยู่ทางท่าขอนยางตก
โอ้ยบ่มีแม่มีซีรีส์อยู่
ฝนฟ้าคะนองว่าจั่งซี้นะ
ฟังผมก็ฟังกรมอุตุอยู่
อืม
มันก็ว่า บ่มีนี่นะ บ่ว่ามีฝน
ก็สิเว้าเป็นเปอร์เซ็นต์แม่พ่อปอม
มันก็เลยว่าเอ้า มีอยู่มีบ่เป็นหยังดอกเพราะว่า น้ำหนองกระทุ่มพอมีอยู่
อ่า รองรับอยู่
แม่นรองรับเพราะว่า อีก3-4มื้อถ้าฟ้าฝนบ่ลงนี่ผมก็ ต้องเอาน้ำไปใส่ให้ไถนาเด้
อืม
นกจอเขา
นกหยังล่ะนกเจ้า
นกจอก
นกจอก
นกเจ้าบ่มันจิก นกจอกน่ะมันสิจิกต้นล้มลงล้มล้มตายคือจังอั่นปูกัดนี่เด้อ
อืม
เป็นเดินเป็นเดินไป
ปูนี่ก็เก่งข้างนอกปูนี่เนาะ
ว้าย
เป็นยังไงฟังไม่ดีไม่เดียดเลย
ยินแต่เพิ่นเว้า หมู่เฒ่าออกไปนา
อืม
เมียป่วยฮ้อนตายตายแล้วก็ไปเห็นนกจ่อเข้าวุ่นๆอยู่ เฮ้ยมึงสมบ่โตยังไงคือคนหนึ่งเนาะกูสิสี่มันตายหมดพะนะว่า
<laughs>
<laughs>
อืม
กูอยู่เฮียนป่วยๆก็ไปนำดิ
เออ
จูงกันไป
จะบอกผิดเออที่
อืมกำยองพู
กูอยู่เฮียนน่ะมึงสั่งบ่ใส่แต่พะนะว่า
อ๋อ <laughs> เน็บอ่ะ
โอ้ย
อืม
มันสูนี่นกจอกกันนะนกจอกกินข้าวเพิ่นหลาย
อ๋อ
ดังออกไปยามเช้าฮ้องจนจนอยู่
เพิ่นน่ะหาย
โอ้ด่างเปอร์เซ็นต์เป็นไง
ดังติ นี่จักคักครับ
แน่
ถือกันดอกจักสองตัว
อืม
ถือแล้วว่ามาไกลไปมึงไหม
ถึงที่แรก
ตาดีดี
อืม
ให้เนี่ยตัวปืนผมไปยิง
อืม
ให้เพิ่นบ่นอนสูงหรอกเพิ่นนี่ นอนทำต้นขามน้อยเฮานี่ล่ะบีบเบิ่งนี่ขาวจากภาคอยู่
อืม
ยัดจนว่าขานยัด
ยิ่งเอาปัก
ปักไปแล้วตกตับแบบนั้น
ไปดิ พ่อแซ่บได้นกจอกเนี่ยเนาะ
อย่าง
แต่ว่าเพิ่น
บ่ต้องไปคั่วออกเด้อ
แต่เดี๋ยวนี้ข่าวว่าเพิ่นหวนเด้
ฮะ นกจอกมันหวนดอกเด้อ
จักแล้ว เป็นตื้นๆเบิดแม่ว่าจ้าจังซี่ไหม
ว่า เมียน นั่นนี่บ่เพียหลาย
ขย้อนคำว่าหวนนี่
นั่นเพิ่น
มันมีป่าอยู่ข้างหน้านะมันก็เลยหลายป่า
แหละ
มันบ่แม่นนกกระจอกแท้เด้เบิ่งแล้ว มันสิเป็นคล้ายๆคือนกกระจาบ กระจาบฟ้า
อืมนกกระจาบฟ้าวะเจ้
หมู่เฮ็ดหางอันยาวๆแหม
อืม
มันผสมพันธุ์มันกลายพันธุ์บ่พ่อใหญ่
มันเป็นนกกระจาบฟ้าแล้วกระจอกกระตั้งหักกระจอกตัวดำปิดหน่อยๆ
อืม
ชอบปมือนี่ กระจอกอีหลี แต่บนนั้นใหญ่อยู่ดิ
ที่ไปตั้งก็
จับ
ไปตั้งซื้อมันว่ากระจอกเขานะแต่มันยังดึกเอาบ่นี่ เขายังเบิดบ่นี่
สูบน้ำไปคนโลกาก็บ่ปานแล้วคู่ขึ้น
เออ
เฮ็ด ฮะบ่เป็นหยังดอก เฮาก็ เฮาเห็นเฮาก็ไล่ เพราะว่าเขาเจ้าก็เฮ็ดนาบ่เป็นดอกกับแบ่งกันกินละแม่ก็สุบเพิ่นบ่แพงดอกเนื้อหนังเพิ่นดอก
ไปมา
หอมส่ำแหน่สิกิน
เพิ่นเจ็ดเพิ่น พอได้ระยะเวลาแล้วเพิ่นเอามาคั่นเกลือ
ปวด
คั่นน้ำเกลือ ให้สะอาดสะอ้าน ไปจังลงไปแซ่ไม้เบิ่นได้บัดนี้
เพิ่นมักได้ไว้รวนปานใดวะ
เครื่องปีอะพ่อปอม
โอ้ตอนนี้เอาไปซั่นนี่ตัวนี้ ปลามีตัวใหญ่ส่ำปลาไทยนี่แต่แมว 3-4 นิ้วพุ่นน่ะ
เพิ่นไปล้างออกคั่นเกลือแล้วก็มักไม้ได้บัดนี้ จังมาแปลงได้บัดนี้ หอมพุ่นละ
เขาเจ้าว่ารถตัวใดก็ได้ซื้อเพิ่นดิกันปานนั้น
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ ปลาแดกน่าสะอาดสะอาดแซ่บ
ท่านไหนเป็นยังไงเรื่อง
สีก็นะพ่อปอมโอ้มันแซ่บปลาแดกไหม
สีกเลยอ่ะ
ปลาคอก็มีเด้ปลาแดก
นั่นล่ะมันจังคักกับปลาแดกปลาคอนั่นน่ะ
ปลาคอก็มีเด้ คือปลาร่วมเลย คือหลานเพิ่นเอาปลามาให้ อยู่ กิ่งเชียงขวัญ
ว้าว
เอาป่า อยู่แถวสวัสดิ์ ป่าหลายทาง
บ่นเป็นอำเภอหรือเปล่าเชียงขวัญ
แม่นไหมตะกี้เป็นกิ่งอำเภอเชียงขวัญ
อืม
สมัยซุมื้อนี่มันบ่มีแล้ว กิ่ง
แล้วไปกรุงเทพเนาะบ่มีข้าวเหนียวกินกินปลาแดกกับข้าวเจ้าพุ่นนะ
ที่ไหนคือเขาได้บ่บอม
ปลาแดกเขาเจ้าเฮ็ดสมๆนี่บ่เนี่ย
ผมสุบเป็นหลาย
บ้าเออ
ปลาแดกไข่ บ่บอม
แม่เฮ็ดคล้ายๆคือจังงั้น เฮ็ดคล้ายๆคือจังปลาแดกไข่นี่
แต่เบิ่งปลาแดกบองแล้วเด้อ
มันออกแซ่บเลย
เคยว่า จำเป๊ะได้บัดนี้
นั่นเราจะหาผักมาลวก
นั่นแหละ เสียใจเลยนั่น เปิดดอกนี่หอม
คนเฮ็ดจังไดกันใส่ใจไว้นี่โอ้ยครับ
คิดเบิดมือก็ได้เพิ่น
ป้า
คิดแนวจังสิเอาแม่ผม
คือบ่พาเราเฮ็ดขายนะ
โอ้ยแม่
<laughs>
ขาดทุน
บ่โอ้ยเบิ่งเจียงปรุงเนาะ
เป็นยังคือว่าขาดทุนติคือพ่อปอมว่านั่นล่ะ
เออ
เครื่องปรุงมันหลาย
อืม
หอม กระเทียม ปลาแดกบอง
เดี๋ยวนี้แพงได้หอมกระเทียม
มานี่ที่แม่
แม่น
ฝนลง
แต่สบายตรงนี้เหรอ
โล80 90ไป
สู้มือ
หอมแดง
สู้มือแพงคือเก่า
หอมแดงโล80 90ไปหอมแดง
เพื่อ
สมัยจักกี่เดี๋ยวนี้
6 กิโล100
นั่น
5 โล100 6โล 100
นาแรงนาแรงนาแรง นาแรง
ไล่ขายกันตัวลี่น้ำจิ้งหัว
แต่บ่ซื้อก็จะอายดิ
จักเสียวไปยังไงเนาะมันหลายอยู่เนาะ
ว่าตำบักหุ่งมันก็ตำแซ่บตัวนี่แหม
บ่ได้
พอดี
ตำไปเหมือนนึกมือเพื่อนไปนั่นล่ะ
กินข้าวนี่มันต้องไล่น้ำแมงวันจังแซ่บ มีกิจกรรมไปทำ มันญาติกันกินเด้
แม่น
เนี่ยสิกินโจโลโจโลไปบ่ม่วนเด้ มันว่าไปทุ่งไปท่าโอ้ย นั่งก็ไว้นั่งดีเด้บ่ปอม
บ่เหลียว
เปียกเด้นั่งย่องๆเด้บัดนี้ แซ่บบ่บัดนี้
แซ่บเนาะ
เมื่อยๆล้าๆไหม
เฮ้ยแต่หน้าอย่างคือหนึ่งหน้ามันอยู่ไกลเนาะหน้าแถวยาวเนาะ ซ้ำนี่ซ้ำ ยันมักต่ำเหรอ
กลางดง
เรียกว่าอยากกินเขาวนะจักว่าอยากกินเขาเลยจอดรถย่างขึ้นมาเกือบบ่ฮอดถึงหน้ามา บ้ารถขึ้นเล่นคนคักแต่ตนว่า
เมื่อยเด้พ่อปอม
เมียมันมีลง สุดลงเลย
โอ้แซ่บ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 
เรียกว่าต่อไปนี้กูสิบ่ทันให้เจ้าของอยากมาได้ฮอดเวลาได้จอดรถขึ้นไปกินเลยมันจะยิ้มไถแห้งเนาะ บอดว่ะ
แซ่บบักไงได้ไหม
ไป
พ่อบอกพี่บอกน้องเถอะเว้ย เศร้ากินเลยเว้ย มานี่กินน้ำเขาพี่น้อง
มันหมดเลยไหม
เนาะ
พอตามอีกดิบัด ปิดร้านแล้ว
เบิดเวลาตามแล้ว
เอาครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ แต่เว้านัวหัวมันซื่อเด้อครับแนวใดมันบ่ดีบ่ถูกต้องครับพี่กับน้องครับ หรือว่าทุกผู้ทุกคนก็ขอโทษขออภัยทุกผู้ทุกคนเด้อครับสำหรับคลิปนี้ พ่อปอมพ่อต้น แม่ท้องหรือว่าทุกผู้ทุกคนก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ